รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฟาร์มเอ็กซ์โปร่วมกับโตโยต้า
เราต้องพยายามจะรักษาเราต้องพยายามจะต้องอำนวยความสะดวกเพื่อจะให้ธรรมชาติกลับขึ้นมา
ทำน้อยได้มากค่ะก็คือพยายามคิดถึงกำไรต่อไร่มากกว่า
นะ
ช่วงที่ 1 ร่วมกับโตโยต้า
Farm Expo ในช่วงของ Question Mark ในสัปดาห์นี้นะครับ จะพาไปพบกับการทำเกษตรแบบยั่งยืน แต่ความยั่งยืนนั้นอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการผลิตอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของการยั่งยืนในเรื่องของธรรมชาติ สุขภาพ สิ่งแวดล้อม และภูมิอากาศ ทั้งหมดนี้นะครับคือองค์รวมของการทำเกษตรที่ยั่งยืน ดังนั้นเนี่ยวันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดี ที่เราได้พบกับ advisors นะครับหรือผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เป็นชาวต่างชาติ ท่านจะสามารถที่จะมาถ่ายทอดนะครับเรื่องราวของการทำเกษตรแบบยั่งยืน ที่นี่ครับเราอยู่ที่จังหวัดอุดร มิสเตอร์นิก อินเนส เทเลอร์ส อุดรออร์แกนิกฟาร์มครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับแล้วก็ได้มานั่งคุยในเรื่องของ food security นะครับหรือความยั่งยืนในด้านของอาหารที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรเนี่ย กับมิสเตอร์นิกนะครับเดี๋ยววันนี้เราต้องทักทายคุณนิกก่อนนะครับ It's pleasure to have คุณนิก on the show
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับนะครับสวัสดีอ้าวคุณนิก you can speak Thai
Yes, sure.
อ่ะคุณนิกพูดภาษาไทยได้
ได้ได้ครับได้
โอ้ แล้วก็วันนี้เรามีนะครับน้องเจนน้องเจนซึ่งรู้จักกันอยู่แล้วครับน้องเจนทำฟาร์มนะฮะตรงนี้ก็เป็นจริงแล้วคุณนิกก็คือคุณพ่อของน้องเจน
ใช่ค่ะ
อยู่ในเมืองไทยมากี่ปีแล้วครับคุณนิกครับ
เกือบจะ40 ปีแล้วอยู่แถวนี้อยู่ไทยกับลาวครับ
วันนี้เนี่ยนะครับเราได้รับเกียรติจากคุณนิกเนี่ยมาคุยกันในเรื่องของความยั่งยืน
ครับ
ในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วความยั่งยืนด้านการเกษตรเนี่ย end game หรือว่าปลายทางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอาหาร นะครับแล้วก็ผมว่าจริงๆมีหลาย ๆ มุมด้วยที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอาหารอย่างเดียว
ครับครับ
นะครับผมตรงนี้เนี่ยไม่ทราบคุณนิกมองเห็นปัญหาหรือสิ่งที่เราเผชิญกันอยู่ไหมครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโลกหรือประเทศไทยในเรื่องของการเกษตรครับ
ตอนนี้มันมีวิกฤตที่เรากำลังสู้และตอนนี้ก็ climate change เลยการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศเป็นหนึ่ง
อ่า อ่า
ยกตัวอย่างที่ฟาร์มเราที่นี่ปีนี้พื้นที่ของเราที่นี่อยู่ข้างหลังก็น้ำท่วม3 ครั้งแล้วปีนี้
ซึ่งที่ผ่านมาไม่ท่วม
ท่วมแต่ว่าปีละครั้งบางปีไม่ท่วมแต่ปีนี้หน้าฝนท่วม3
อ่า
ครั้งแล้ว อันนี้ที่มันท่วมปีนี้บางทีปีหน้ามันจะท่วมหนักกว่านี้
อ่า
หรือ บางทีผมกลัวว่าฝนไม่ตกอาจจะเป็นหน้าฝนไม่มาเลย
อ่าโอเค
อะไรเงี้ยเราจะเตรียมตัวยังไงการเกษตรจะเตรียมตัวเราจะผลิตอาหารยังไง
เราต้องปรับตัว
ครับเราต้องปรับตัวเราไม่มีทางเลือกเราต้องปรับตัว
ของเรา แล้วปัญหาทั้งหมดเนี่ยบริบทเนี่ยมันมีกี่ส่วนครับ
คิดว่าหลายส่วนนะฮะแต่ว่าผมว่า3ส่วนหลักๆ climate Health and nature การเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศ และก็ health สุขภาพ การปลูกการเลี้ยงสัตว์อะไรของเราต้องปรับไปด้วย
ครับทีนี้ถ้าปรับเนี่ยปรับยังไงครับ
ก็ตอบยากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเชื่อที่นี่ก็คือว่า
ครับ
เราต้องพยายามจะรักษาเราต้องพยายามจะต้องอำนวยความสะดวกเพื่อจะให้ธรรมชาติกลับขึ้นมากลับเข้ามา
ซึ่งน้องเจนเองเนี่ยก็เคยบอกว่าการทำเกษตรอะไรต่างๆหรือว่าการทำออร์แกนิกอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องอยู่กับ
ระบบนิเวศต้องมีการฟื้นฟูธรรมชาติไปด้วย
ครับ
เราจะทำอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันโดนทำลายไปหลายส่วน เราจะทำไงให้มันกลับมาฟื้นฟูให้อุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ คนรุ่นใหม่เขาสนใจเยอะ บางคนเนี่ยอาจจะทำงานอยู่ในกรุงเทพ แต่อาจจะมีพื้นที่ที่ต่างจังหวัด แต่ไม่รู้ว่าจะกลับไปเริ่มตรงไหน ปลูกอะไรทำยังไงออร์แกนิกยังไง ขายที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงแบบนี้เราก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสแล้วก็ให้คนมาเรียนรู้ด้วย
ครับ
อย่างน้อยก็ได้ไอเดียอย่างสองอย่างกลับไปละค่ะ
ครับ
คนต่อๆไปที่อยากจะเริ่มแล้วเขาบอกอย่างที่น้องเจนว่าเนี่ยไม่มีที่ดินเล็กๆเราจะเริ่มยังไงคุณพ่อนิกมีมองไงเนี่ยครับ
มันมีสองแบบ
ครับ
หลักๆใช่ไหมมันจะมีแบบการเกษตรเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ซึ่งมันก็ต้องปรับเหมือนกันอย่าลืมกับเกษตรกรในประเทศไทยก็80%ก็เป็น
อุตสาหกรรมใหญ่เลย
small scale ก็เป็น ขนาดเล็ก
โอเคสิ่งนี้คือน้องเจนเคยพูดไว้อย่างหนึ่งนะทำอะไรนะ
ทำน้อยได้มากค่ะ ก็คือพยายามคิดถึงกำไรต่อไร่มากกว่า หลายเกษตรกรเขาจะลืมเรื่องระบบการจัดการ คนงานเยอะเกินไปหรือเปล่า การแปรรูปเพิ่มมูลค่าสินค้ามีไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราอยากให้คนไม่ใช่โฟกัสแค่ว่าเราได้ผลผลิตน้อยนี่ แต่ว่าคุณต้องลองไปคิดว่าตลาดของที่คุณมี หรือว่าการเพิ่มมูลค่าของสินค้าเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ในกับ small scale farming มากกว่าใช่
ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะมาเยี่ยมที่อุดรออร์แกนิกฟาร์มได้นะฮะที่จังหวัดอุดรเนาะนะครับผมวันนี้นะครับรายการ Farm Expo ในช่วงของ Question Mark เนี่ยก็ขอขอบคุณคุณพ่อนิกนะครับมิสเตอร์นิกนะฮะอินเนสเทเลอร์นะครับแล้วก็น้องเจนนะครับขอบคุณมากๆนะครับช่วงต่อไปนะครับไปพบกับช่วงของ
ครับครับครับ
Agriton by ADA ก่อนครับ
ช่วงเกษตรยุคใหม่ขับเคลื่อนไปกับโตโยต้า
สวัสดีครับผมทัศกรรุ่งเรืองนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวรุ่งเรืองเมลอนฟาร์มจังหวัดอ่างทองครับ รุ่งเรืองเมลอนฟาร์มอยู่ติดสายเซียกมที่63นะครับท่านใดที่ผ่านก็เชิญแวะชมแวะชิมเมลอนได้ซึ่งในฟาร์มเนี่ยจะมีเมลอนจำหน่ายทั้งปีนะครับ แล้วพบกันที่งาน Farm Expo วันที่3ถึง6ตุลานี้ ไปส่งเมลอนที่ Farm Expo กันดีฟ่า
ช่วงที่ 1 ร่วมกับโตโยต้า
เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้คำปรึกษาในระดับแปลง
ภัยแล้งสร้างความเสียหายต่อด้านการเกษตร
เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างที่จะล้ำ
ช่วงที่ 2 ร่วมกับโตโยต้า
ให้เป็นการปลูกพืชแต่ละชนิดได้ผมว่ามันเกิด potential เกิดการใช้ประโยชน์ในวงกว้างอย่างแน่นอน
ภัยแล้งสร้างความเสียหายต่อด้านการเกษตร
เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้คำปรึกษาในระดับแปลง
เราสามารถกระจายโรงเพาะฟักให้ทั่วทุกภูมิภาค
เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างที่จะล้ำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมมาร์คนรบดีบรุงเจริญและ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์วัชราลีกมลชัยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงของ Agriton โดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนครับ
กับการแข่งขันนวัตกรรมการเกษตรระดับประเทศทั้ง 4 หมวดหมู่ค่ะวันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น Champ of the Week เพื่อที่จะชิงเงินรางวัลและทุนวิจัยกว่า 50 ล้านบาท
เราเป็นการแข่งขันในหมวดของ Green and ESG ผลักดันโดย
โตโยต้าค่ะ
เอาละครับเราไปฟังกติกา One Minute Pitching กันนะครับ
กติกาการแข่งขัน Agriton ในรอบ One Minute Pitching ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาคนละ 1 นาที เพื่อนำเสนอนวัตกรรมที่ตัวเองนำมาให้คณะกรรมการสนใจซึ่งผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดอันดับ 1 และ 2 จะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไป
ก็ขอต้อนรับกลับเข้ามานะครับหลังจากที่เราไปฟังกติกาการแข่งขันแล้วเรามาพบกับ commentator ทั้ง 4 ท่านของเรากันนะครับว่าเป็นใครกันบ้างในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากดร.พงษ์วิภาหล่อสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านที่ 2นะครับดร.สยามละวะวิโรจน์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศจากจิสด้าครับ ท่านที่ 3 ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชมเจริญแสวงรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือ
ครับ
และคนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับคุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณนักแสดงพิธีกรและผู้สำเร็จหลักสูตรวกศรุ่นที่ 1
สวัสดีครับ
โอเคงั้นเรามาเริ่มที่นวัตกรรมแรกของวันนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุกฤตนิมิตกุลค่ะ และนวัตกรรมที่ 2 ของวันนี้นะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชาคริตโชติอมรศักดิ์ค่ะ นวัตกรรมที่ 3 ของวันนี้นะคะ โดยคุณพิมพินิจจันโอทานค่ะ และนวัตกรรมที่ 4 ของวันนี้นะคะ โดยคุณยงยุทธเทพรัตน์ค่ะ และนวัตกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะ โดยคุณกมลชวีวันค่ะ
เอาละครับถ้ากรรมการพร้อมเราต้องขอเชิญนะครับผู้เข้าแข่งขันคนที่1เข้าประจำที่กันเลยนะครับ
ค่ะ พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
พวกเราทุกคนคงรู้จักหอยแครงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลวกหรือทั้งเผาทราบไหมครับว่าลูกพันธุ์หอยแครงที่เรานำมาใช้นั้นคุณภาพด้อยในบางฤดูกาลอีกทั้งแหล่งที่มาไม่ชัดเจนทำให้การเอามาเลี้ยงนั้นมีปัญหาในโครงการของเรานี้เราต้องการที่จะเพาะพันธุ์ลูกหอยแครงพันธุ์พื้นเมืองของเราขึ้นมาเองที่มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมโดยใช้นวัตกรรมกระบะเลนซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อทำให้ปลอดศัตรูเพิ่มอัตรารอดถ้าเราสามารถที่จะผลิตลูกหอยแครงที่มีคุณภาพแบบนี้ได้เราสามารถกระจายลงเพาะฟักให้ทั่วทุกภูมิภาคและสามารถลดการใช้ลูกหอยแครงจากต่างถิ่นได้ครับ
โอ้โห
หมดเวลาพอดี
นะครับเยี่ยมยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองฟังดร.พงศ์วิภานะครับว่าเห็นยังไงครับ
มันจะมีจุดที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าไอ้สายพันธุ์ของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะมันจะเป็นที่นิยมมากน้อยขนาดไหนนะคะเมื่อเทียบกับที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะแล้วก็อัตรารอดเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนอะค่ะแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 2 ของเราก็ standby เรียบร้อยแล้ว เราไปฟังนวัตกรรมอันที่ 2 กันเลยค่ะ
ครับ
พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
ภัยแล้งสร้างความเสียหายต่อด้านการเกษตรของประเทศปีละกว่า 60,000 ล้านบาท จะดีไหมครับ หากเรามีระบบที่ช่วยลดความเสียหายจากภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นได้ D4D เป็นนวัตกรรมเพื่อเฝ้าระวังและพยากรณ์ภัยแล้งเพื่อการเกษตร ด้วยดัชนีภัยแล้งที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเรียนรู้เหตุการณ์ภัยแล้งในอดีตเฝ้าระวังภัยแล้งปัจจุบันและพยากรณ์ภัยแล้งในอนาคตล่วงหน้าได้ 6 เดือน ท่านสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน D4D ผ่านได้ทั้งเว็บและ mobile application ความเสียหายภัยแล้งต่อด้านการเกษตรจะลดลงด้วย D4D ระบบพยากรณ์และเฝ้าระวังพยากรณ์ภัยแล้งเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน
หมดเวลาค่ะ
โอ้โหครับ ต้องชื่นชมนะผู้แข่งขันท่านที่2นะครับเดี๋ยวลองไปฟังคอมเมนต์นะครับจากทาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชมเจริญนะครับ
โปรเจกต์ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าเรามาจากภาคเหนือเนี่ยเราเจอปัญหา PM ตลอดเวลา ถ้ามีระบบในการที่แจ้งเตือนเกษตรกรล่วงหน้า ว่าเดี๋ยวน้ำจะแล้งนะเขาจะได้ช่วยในการวางแผนการเพาะปลูกได้ด้วย ถ้าแพลตฟอร์มตัวนี้สามารถลงลึกให้เป็นการปลูกพืชแต่ละชนิดได้ผมว่ามันเกิด potential เกิดการใช้ประโยชน์ในวงกว้างอย่างแน่นอน
ขอบคุณทางดร.ชมเจริญมากๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังนวัตกรรมหมายเลข 3 กันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
นวัตกรรมระบบ ICM Integrated Cropping Management สำหรับการผลิตพืชอินทรีย์ สู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในทุกๆระดับ เป็นการให้บริการกับเกษตรกรผ่านกระบวนการ 4 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือ Training ขั้นตอนที่ 2 คือ Coaching and Monitoring เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้คำปรึกษาในระดับแปลงนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือ Coordinating คือเรื่องของการประสานการรับรองมาตรฐานกับหน่วยงานรับรอง แล้วก็เตรียมความพร้อมในระดับแปลงค่ะ ขั้นตอนที่ 4 คือ Matching เราสามารถจะเชื่อมโยงผลผลิตของเกษตรกรในระดับต่างๆ ตั้งแต่ Modern Trade ตลาดชุมชน หรือว่าร้านค้าสุขภาพทั่วไปสโลแกนของเราคือผลิตพืชมาตรฐานอินทรีย์ คุณภาพดีมีตลาดรองรับค่ะ
โอ้โหครับใช้เวลาพอดีนะฮะ เอาละครับคุณมนต์ครับต่อครับ
ต่อกันที่นวัตกรรมหมายเลข 4 กันเลยนะคะ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยนะครับรายได้หลักจากปาล์มน้ำมันเกิดจากการผลิตและ product เรื่องของผลิตน้ำมันปาล์มและมีชีวมวลเศษเหลือจากอุตสาหกรรมนี้เป็นจำนวนมากมันก็เลยทำให้เกิดความคิดที่จะนำวัสดุเศษเหลือจากปาล์มน้ำมันนะครับมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์มูลค่าสูงขึ้นมาเราก็เลยพัฒนา product เป็นไฮโดรเจลสมานแผลมีสารออกฤทธิ์สำคัญจากกะลาปาล์มน้ำมันมาผ่านกระบวนการสกัดจนนำมาสู่การพัฒนาเป็นไฮโดรเจลมันจะมีคุณสมบัติ 4 อย่างด้วยกันที่สำคัญหนึ่งก็คือกระตุ้นการสมานแผลยับยั้งแบคทีเรียก่อโรคได้ลดการอักเสบและช่วยให้การรักษาบาดแผลเกิดขึ้นได้เร็ว
หมดเวลาครับโอ้โห
เวลาค่ะ โอ้
นะฮะ ดร.สยามครับเป็นไงบ้างฮะ
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เขาเรียกว่าเป็น circular economy เลยนะครับคือพยายามเอาเศษเหลือจากวัสดุทางการเกษตรเนี่ยมาผลิตแล้วก็แปรรูปนะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างที่จะล้ำ
วันนี้นะคะก็นวัตกรรมสุดท้ายค่ะ
ครับ
พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
หมูดำกรมปศุสัตว์นะฮะเป็นพันธุ์หมูที่กรมปศุสัตว์พัฒนาพันธุ์ขึ้นมาเพื่อให้เนื้อคุณภาพดีคือมีเนื้อนุ่มมีไขมันแทรกแล้วก็รสชาติอร่อยเราใช้เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมคือการคัดเลือกปรับปรุงพันธุ์ปัญหาคือตัวพันธุกรรมเนี่ยยังไม่นิ่งทางกรมปศุสัตว์ก็เลยได้ใช้เทคโนโลยีจีโนมซึ่งเป็นเทคโนโลยียุคใหม่มาใช้ในการพัฒนาพันธุ์เป็นเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูงพันธุ์หมูที่ได้นะฮะเราจะนำไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรเพื่อนำไปพัฒนาเป็นอาชีพและก็สร้างรายได้นะครับหมูดำเนื้อดีด้วยเทคโนโลยีจีโนมครับ
โอ้โหนี่เหลือเวลาเลย
โอ้โห
เวลา
เหลือเวลา
ใช้เวลาไป53วินาทีเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เผอิญผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหมูดำพอดีครับ
นะ เอาไม่จะถามว่าหมูดำอันนี้แตกต่างกับปลาหมอคางดำยังไงฮะ
ปลาหมอคางดำเนี่ยดำเฉพาะคางแต่หมูเนี่ยดำทั้งตัวครับสบายใจพี่มาร์คไหมครับ
นั่นได้แล้วครับ
ก็คือหมูดำเนี่ยเป็นหมูมาจากบนดอย ถ้าไม่อนุรักษ์กรมปศุสัตว์ก็จะสูญพันธุ์ไปแล้ว นี่คือใช้เทคโนโลยีจีโนมคือแม่นยำมากขึ้นเพราะจีโนมมันมีสาย DNA สามารถแม่นยำได้ตั้งแต่รุ่นลูกเลยเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับ
โอเคครับความหนักใจก็ต้องอยู่ที่กรรมการนะครับถ้ากรรมการพร้อมแล้วขอเชิญลงคะแนนครับ เอาละครับผู้เข้ารอบคนที่หนึ่ง คือหมายเลข คะแนนสูสีนะครับ หมายเลข4ครับผม
โอ
โอ้เชิญครับ
้ แล้วปาล์มน้ำมัน
เอาละครับ ท่านที่สองผมจะประกาศเลยนะครับ ผู้เข้ารอบคนที่สอง หมายเลข 5ครับผม โอ้เชิญครับ
ค่ะแต่สำหรับอีกทั้ง3ท่านนะคะที่ไม่ได้ไปต่อในรอบนี้ไม่ต้องเสียใจไปค่ะเพราะว่าผลงานของทุกท่านนะคะจะถูกนำเสนออยู่ในเว็บไซต์ agriton.com ค่ะและยังได้มีโอกาสได้รับคัดเลือกนะคะไปร่วมงาน
ครับ
Farm Expo ในวันที่ 3-6 ตุลาคมนี้ด้วยค่ะก็เรามาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็น Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวพบกันกลับมาใหม่นะครับ
ช่วงที่ 2 ร่วมกับ Toyota ช่วงที่ 3 ร่วมกับ Toyota กติกาการแข่งขัน Agriton ในรอบ One Minute Present ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอผลงานในด้านการตลาดและการใช้ได้จริง โดยผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ Champ of the Week และผู้เข้าแข่งขันทุกคนยังมีโอกาสชิงเงินรางวัลที่งาน Farm Expo
เอาละครับเข้มข้นมากๆกลับมาพบกับ Agriton by ADA นะครับผลักดันโดย Toyota นะครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเราก็ standby พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะเริ่มจากผู้เข้าแข่งขันหมายเลข4ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
นวัตกรรม ไฮโดรเจลสมานแผลจากกะลาปาล์มน้ำมันปัจจุบันนี้นะครับได้มีการจัดจำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับไฮโดรเจลโดยทั่วไปในท้องตลาดนะครับมีคุณสมบัติการรักษาเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับมันจะมีองค์ประกอบที่มีฤทธิ์ในการรักษาทั้ง 4 อย่างด้วยกัน ทั้งสมานแผลฆ่าเชื้อลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยให้บาดแผลแห้งเร็วขึ้น มีกระบวนการพัฒนาต่อยอดอยู่ในระหว่างการวิจัยทางคลินิกในมนุษย์เพื่อรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคแผลเบาหวานเรื้อรัง และก็ผู้ป่วยที่เป็นแผลติดเตียง ก็คิดว่าในอนาคตเราพยายามที่ผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเข้าไปสู่การใช้ประโยชน์ได้
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับ นะฮะ เราไปฟังผู้เข้าแข่งขันท่านที่2นะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันนะครับ พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
หมูดำกรมปศุสัตว์นะครับนอกจากจะมีเนื้อนุ่มอร่อยแล้วนะครับยังเลี้ยงง่ายเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้อาหารที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเอามาเลี้ยงหมูได้เช่นใช้แหนแดงอะไรต่างๆเนี่ยก็มาเลี้ยงได้ทำให้ใช้ต้นทุนต่ำในการเลี้ยงตัวหมูดำเองเนี่ยนะครับด้วยความที่เนื้อดีเนี่ยก็เหมาะจะไปใช้ขายให้กับตลาดจำเพาะเช่นพวก niche market ต่างๆเราพัฒนาพันธุ์จากหมูพื้นเมืองของไทยพอมันมีการใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะเกิดการอนุรักษ์ตามมาหมูดำเนื้อดีนะครับด้วยเทคโนโลยีจีโนมครับ
อื
โอ้โห เรียบร้อยนะฮะเรียกว่าใช้เวลาไม่หมด
ใช่ค่ะ
เราไปฟัง commentator แสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับท่านแรกนะครับเป็นทางดร.พงศ์วิภาครับเชิญครับ
โครงการไฮโดรเจลเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างมากเลย เพราะว่ามันเป็นการ circular economy ใช้เศรษฐกิจหมุนเวียนเข้ามาทำให้กะลาปาล์มเนี่ยนะคะมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ ส่วนโครงการหมูดำเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่ามันจะมีประโยชน์โดยตรงได้ผลกระทบในเชิงกว้างมากๆ เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงหมูดำได้ เพราะฉะนั้นในกรณีหมูดำเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับการเกษตรของประเทศไทยอย่างมากเลยค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันทั้งคู่อาจจะยังไม่ได้นำเสนออย่างชัดเจนนะครับในรอบนี้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ demand supply ให้มันชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ย supply มันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะต้องดูในสิ่งตรงนี้แล้วก็ให้สอดคล้องนะครับกับ demand ที่เข้ามา ผมว่าตรงนี้มันก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาลงทุนนะครับหรือเกษตรกรเนี่ยมีความเชื่อมั่นเลยในการที่จะตรงนี้ไปใช้ครับ
คือประเด็นของไฮโดรเจลเนี่ยอันนี้น่าสนใจเลย ถ้ามันดีกว่าคู่แข่ง แล้วถ้าพี่โพสเป็นสินค้านวัตกรรม ราคาพี่ต้องโดดกว่าคู่แข่งนะฮะรวมถึงการวางใน shelf ด้วยอาจจะต้องไปวางใน shelf ที่พี่วาง shelf กับกะปิน้ำปลาไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็น sector เดียวกัน ส่วนของพี่เคสหมูดำเนี่ยพอถ้าพี่ทำเทคโนโลยีตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยพี่จะขายยังไง มันเป็นอีกการต่อยอดที่พี่ต้องคิดต่อว่าในเชิงของการทำ business พี่จะทำยังไงต่อ
สองท่านนี้แตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือท่านหนึ่งมีผลิตภัณฑ์วางขายแล้ว อีกท่านหนึ่งยังอยู่ในกระบวนการหมายถึงว่าพี่ยังไม่มีระยะเวลา ผมรู้ว่ามันล่นระยะเวลาแต่มันล่นระยะเวลาแค่ไหน ผมรู้สึกว่าตอนนี้เราสนใจในเรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้หมูที่เลี้ยงปกติที่เลี้ยงพวก ยาปฏิชีวนะ หรือเรื่องของอาหารต่างๆเนี่ยก็มีผลต่อคนที่กิน ถ้าหมูดำที่แบบว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองพัฒนาจากจีโนมมันโคตรดีเลยอย่างเงี้ย มันมีจุลินทรีย์ที่ดีสำหรับเราด้วยอย่างเงี้ยโอ้ผมว่าไปต่อได้เพียงแต่พี่ยังไม่เห็นแบบอันเนี้ยผมแค่อยากเห็น
โอเคครับนะฮะตอนนี้ก็ต้องถึงเวลาที่เรียกว่าอึดอัดใจนะฮะของ commentator ของเรานะครับเพราะจะต้องลงคะแนนในรอบสุดท้ายครับ ถ้ากรรมการพร้อมแล้วเชิญลงคะแนนครับ เอาละครับ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข จะเป็นเจลหรือจะเป็นหมูดำนะครับ ผู้ที่เป็น Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ หมายเลข 4 ครับผม
โอ้ เชิญครับผมเลยครับ
และ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ได้แก่ คุณยงยุทธเทพรัตน์กับนวัตกรรมปาล์มโอเจล แผลหายไว ยับยั้งเชื้อ ไม่ระคายเคือง ไฮโดรเจลสมานแผลในสัตว์จากสารสกัดธรรมชาติ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามีแนวคิดหรือนวัตกรรมที่น่าสนใจ สามารถที่จะเข้ามาร่วมชิงรางวัลและโอกาสในการรับทุนวิจัยจากทาง ADA นะครับ ผ่านทาง www.agriton.com ได้เลยครับ
ค่ะแล้วก็มาพบกับรายการ Farm Expo ช่วงอากิตอนทุกวันอาทิตย์นะคะบ่าย 3 โมงทางช่อง GMM 25 ค่ะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห แสดงความยินดีด้วยครับ
ยอด
ค่ะ
ถามว่าชนะเลยไหมเนี่ยนะผมคิดว่าทุกอย่าง ที่เป็นนวัตกรรมเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องต่อยอด วันนี้ นวัตกรรมแค่นี้ อาจจะดูว่าพอ แต่พอคู่แข่งขันเนี่ย ไล่เทคโนโลยีขึ้นมาทันกันเมื่อไหร่ เทคโนโลยีนี้จะต้องหนีออกไปอีก เพราะนั้นเนี่ย ไม่มีวันที่เขาจะได้รับชัยชนะในเรื่องของงานวิจัยและพัฒนา แต่ว่า โอกาสที่เขาจะเกิดขึ้นจากงานวิจัยและพัฒนาเนี่ย สุดท้ายเนี่ยจะทำให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งในโลกได้แต่ยังไม่ชนะนะครับ เรื่องงานวิจัยพัฒนาผม คิดว่ายังไงหาผู้ชนะได้ยาก ผมคิดว่าผู้ชนะเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขามีรางวัลที่ทางผู้จัดรายการเนี่ยให้ไว้ได้อยู่แล้วแต่ส่วนที่สปก.จะสนับสนุนเนี่ยคือทุนวิจัยที่จะไปต่อยอดบางครั้งโอกาสที่เขาเห็นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะไปต่อยอดที่ไหนจะไปคุยกับใครให้รู้เรื่องนะครับก็ อาด้าพร้อมให้การสนับสนุนทุนวิจัยเหล่านี้เราก็เตรียม งบประมาณสำหรับสนับสนุนทุนวิจัยให้แล้วถ้างานวิจัยที่ดีโดดเด่นนะครับ โอ้งบประมาณก็ สามารถจะอุดหนุนให้ได้เต็มที่เลยแหละ แต่ถ้าอันไหนขาดนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยเราก็ต่อยอดให้เพราะนั้นเนี่ยส่วนเนี้ยผู้ที่ชนะการแข่งขันแต่ละวีคเนี่ยจะได้รับโอกาสนี้ไปแน่นอนครับ
สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ www.agriton.com Farm Expo ร่วมกับ Toyota